น้องเบิ่งดอกนี่จ้ะ ขานาง โอ้ my god ยังงามเลยพี่น้องเบิ่ง เลยแม่สิไปตัดขาพร้อมกันจ้ะอีแม่ผ่านไปเขาเห็น งามมองบ่เจ้าอะ ปาดเกือบบ่เห็นนาง โอ้ โอ้ล่ะโอ้ย เบิ่งจ้าเบิ่ง ขาค่ะขาปิดไว้ก่อนนะคะ ความขาของนาง เราตัดขาพร้อมกันพอแล้วจ้าดอกแรก หลังบ้าน โอเค ขึ้นแล้ว ปลานี่ขึ้นแล้ว วันที่สี่ ตุลาคมจ้าพี่น้องจ้าแต่มืดมืดเด้แต่อีแม่ก็ วันนี้วันศุกร์เนาะอีแม่ก็สิพยายาม ตัดขาให้เบิ่ง แต่มันหันบ่มีหนอนเลยพี่น้องกะ หนอนบ่มีเลยแม่เบิ่ง ฮะ งามแค่จ้าดอกแรกจ้า ดอกแรกแหกหมาน <laughs> พาราโซดอกที่สอง อ้ายโดนแทะว่ะเนี่ย ก็ได้อยู่จ้าอันเรื่องของเรื่องคือ ฝนตกบางเทื่อมันกะบานเร็วเด้ ฝนตกแล้วมันดูดน้ำแล้วจ้ะเนาะ โอ้ยอันนี้คือ ได้อยู่จ้ะดอกที่สอง ทู่ให้นั่งกันมันดอกนึงอยู่ข้างบน นี่จ้ะดอกนึง เนี่ยไปหามองตั้งขากันนะพี่น้องเด้อ เพราะว่ามันเอียง จ้ะ เลยแม่ไปหามอง ตัดขาใหม่จ้ะ พี่น้องจ้าต้องหันเดี๋ยวสิตัดขาพร้อมกันมัน มันตัดยากเพราะว่าอัน กับดอกที่สามตะกี้เนาะโอเคเดี๋ยวไปตัดพร้อมกันจ้ะมันดอกนี่จ้ะ ขานาง โอ้ my god ยังงามเลยพี่น้องเบิ่ง เลยแม่สิไปตัดขาพร้อมกัน เอา มันตั้งขากล่องบ่ได้จ้ะฮะ เดี๋ยวสามดอกสิตัดพร้อมกันจ้ะดอกที่แม่บ่เก็บเอามื้อนั้นนะ นางใหญ่อยู่ <laughs> นึกว่าสิว่าใหญ่ โอเคได้แล้วมื้อนี้ ปล่อยนางไว้บ่มีคนมาเอา สี่ดอกยังไม่ติดขาตัดขาดอกหนึ่ง โอ้ยอันนี้อยากเถาแต่หาเบิ่งว่าสิได้บ่ แล้วไปตัดขาจ้าดอกหนึ่งงามนี่แม่หันตัดขายเลย สี่ห้าดอกละ เรื่องของเรื่องคือฝนจะตกห้ามันดอกนั่งพี่น้องงาม แต่ว่า มันตัดขาไม่ได้เพราะว่ามัน มันสั้น แม่ก็สิตัดขาดอกที่ว่าได้ตัดมาพี่น้อง อันมันมืดเรื่องของเรื่องคือมันมันขึ้น อ่ะดอกได้ก็ได้สิตัดพร้อมกันโอ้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  แล้วจะสิตัดขาแล้วเด้อ เรื่องของเรื่องมันตัดยากยากมันคำแล้ววัดที่นี่อัน มันมืดมืดเรื่องของเรื่องคือ แม่เขาป้าตอนค่ำดอก สิไปเล่มอยู่เพื่อนอีกแล้วพี่น้องจ้าดอกใหญ่ๆนี่ จะอ่อน อู้บ่มีหนอนเลยจ้าเบิ่ง เจ้า ตัดคานนี่น่าให้เบิ่ง เวลามันพอก็สิตัดให้เบิ่งทันทีเลยเก็บแล้วก็ตัดตัดแล้วก็ตัด แต่ว่าอันนี้ มันค่ำ อันนี้อยากเป็นล่าแม่ก็สิเล็มออกหมด จ้ะ ก็เริ่มบอกคือเก่าแล้วมาฮอดนั่นก็ได้ ฝนตกลมบี ห้าโมงกว่าแล้ว ห้าโมงกว่าๆแล้วนะคะอันนี้เป็นด้าพี่น้องเลยอีเมสตัดให้เบิ่ง เออนี่ได้แล้ว เพราะมันเป็นขาแบบเขียวๆไหมอันนี้ก็ได้อยู่ มันมันฝนตกห้ำมันฉ่ำน้ำ อีแม่มองเห็นเห็ดอยู่ข้างหน้านี่ ตัดตัดขาเห็ดอยู่ตรงหน้าเห็ดออกพอดี แต่วางสั่นสีแล้วจะสิไปเล่มเพื่อนอีกอยู่เพราะว่า มันสิค่ำเบิ่ง จ้ะ โอ้เห็ดเสยโอ้โอ้โอ้พี่น้องขออภัย จ้ะตัดขาเห็ดอยู่นั่งพอเห็ดเฉย โอ้ โอเคเสร็จลงมาตัดนี่ ขามันเอียงขากองเอียง โอเคไหม ทรมานระกำจ้ะ ได้คือกันขาบ่มีหนอนเลย มันอยากแฉะๆเพราะว่าฝนตกเบิดมื้อเมื่อวานก็ตก มื้อนี้ก็ตกอีก จ้ะได้อยู่โอเค จ้ะทั้งหมด เนาะ ก็ได้พอแกงอยู่หรอกแค่จะไปต้องดอกนึง สิตัดได้เธอสิต้องได้เด้อพี่น้อง มันเป็นแบบมันบ่ง่ายแหม เก็บเห็ดแฉะๆนี่ก็คือ บ่ค่อยสะอาดปานใด แต่ก็ได้อยู่จ้ะจ้ะ โอเคไปต่อจ้ะเบิ่งสี่ดอกกินนำกัน แตกพุ่นนะอ่ะมันมันมันเย็นมากนี่หมายคิดว่านะ สองดอกนี่ เราสิตัดขาพร้อมกันจ้ะ เนี่ย นี่ ดอกนึง ดอกที่สามนี่ดอกที่สี่ โอเค ตัดขาพร้อมกันสี่ดอก อีกบ่เนี่ย สี่ดอกจ้ะ ตัดขาพร้อมกันเนาะ โอเค ตั้งไว้นี่ ตัดขาสี่ดอกสิพอนำกัน มันมีหนอนด้วยเด้ แม่สิฟ้าวๆตัดเด้อจ้ะเพราะว่า มันสิมืดแล้ว มันครึ้ม ฝนสิตกอีก สิละเข้าบ้านโอ้เข้าป่าตอนค่ำก็สิ ฟ้าวๆจั่งซี้ล่ะ เพราะว่า ฟ้าวใช้เวลาเนาะ จ้ะโอเคงามดอกตะเมาะตะแมะโอ้ย ดอกนี่เหยียบเหยียบหน้ามันบ่เห็นนะ เท่าเป็นหยังโอ้ เอาละ จ้ะดอกนั่งงามคือกัน ลมบีบี นี่บ่ได้ใส่แป้งเลยมันมันเปียกนี่ ปิดไว้จ้ะนี่โอเค จ้าดอกนึง ไปอยู่ดอก มันมืดแล้วมันมันหายากจ้ะเพราะว่ามันต้องจ้องอีดี มันเป็นครึมๆเนาะมันบ่คือจั่งตอน สว่างสว่างโอเค จ้าดอกนี้เห็นแต่ใบไม้เปิดก็เลยแคะเคลียร์เบิ่ง ให้ดีเบิ่ง โอ้ยโยยโยย อ่ะมันมันหมุนตะกร้า แต่อยู่กำลังสิขึ้น แต่ใบไม้เปิดมัน ครึ้มอีหลีเด้อมื้อนี้ค่ำแล้วโอ้จ้ะ โอเคแล้ว โอ้มีอีกเหรอ ปกติแถวนี้โอ้เหยียบแม่นบ่บ่แม่น จ้าเห็นแต่ปลายหมวกดอก โอ้ยกล้องข่อยก็ขออภัยเด้อจ้ะเด้อเพราะว่า แม่บ่อยากเว้า อัน มันตั้งยากนี่ พี่น้องอีแม่ตัดขานำกันได้สามดอกนี่เพราะว่า เบิ่งคอย คอยตั้งขากล้องบ่ได้ค่ะเพราะว่า มันสั่นเดี๋ยวสิไปหาหม้องตัดขา นี่แม่นบ่เนี่ยบ่แม่นสามดอกนำกันโอเคจ้ะ หาหม้องตัดขากันจ้ะอีกดอกหนึ่ง พี่น้องเขาตั้งขากล้องบ่ได้เขาอยากตัดให้หมู่เจ้าเบิ่ง เดี๋ยวไปตัดนำกันกับสี่ดอก เอออันนี้ โอ้ย เน่าแล้วจ้ะไว้ให้ เจ้าปลากินจ้ะดอกหนึ่งดอกต้มมาแต่แม่แม่กำลังสิขึ้น ต้องหายางถอยเบิ่งมันจ้องดีๆจ้ะเพราะว่า แม่สิไปตัดขาอยู่เฮือนเด้อมันค่ำแล้ว อัน สิหกโมงแล้วแม่จ้ะมันมืดแล้วอีแม่สิไปตัดขาอยู่เฮือนหลุดเพราะ อัน มองบ่ค่อยอยากเห็นแล้วแม่ โอเคเนาะจ้ะอีแม่ผ่านไปเขาเห็น งามบ่บ่เจ้าว่ะ ป๊าดเกือบบ่เห็นนาง โอ้ โอ้ ย เบิ่งจ้าเบิ่ง ขาค่ะขาปิดไว้ก่อนนะคะ ความขาของนาง เราตัดขาของกันมองแล้วพี่น้องแต่แม่ก็ยังอยู่ในป่ายังหันตัดขาให้เบิ่งอยู่ เออถอดถุงมือแล้วเด้ย่างออกมือเฮือนน่ะ เนี่ยพ่อเสยบ่ สิไปถ่ายสิไปตัดขาอยู่เฮือนนะจ๊ะเด้อ ไปอยู่ปิดหูให้นางกะ เบิ่งว่าหันน่ะตัดขาให้เบิ่ง ย่างสิลงมือเฮือนอยู่ไกลๆอย่างนี้แต่หันตัดขาให้พี่น้องเบิ่ง จ้าเบิ่งงามบ่ เนี่ยสิไปตัดขาให้เฮือนเด้อ ฮะ น่ะ ปิดหูให้นางกัน นี่ดอกนึงน้อยๆตัวเหมาะอยู่ โอเค จ้าที่แม่เก็บได้เนาะ แต่ว่าบ่ได้ตัดขาให้เบิ่งเบิ่ง มันค่ำตอนนี้หกโมงสิครึ่งแล้วเด้อพี่น้อง แม่ออกมาจากป่าแล้วจ้ะ มาฮอดเฮือนแล้ว เบิ่งถอดถุงมือแล้วค่ะ บ่มีหนอนด้วยแหม วันที่สี่ตุลาคม หนาวก็หนาว สิบองศาพี่น้องจ้า ฝนตกเบิดมื้อ เมื่อวานก็เมื่อวานก็บ่ตกปานตกอยู่ช่วงเช้าแต่ว่า แต่มันก็นั่นไป สวยสวย งานได้ดอก สุดท้ายก่อนสิออกจากป่า ใกล้ๆเรือนนี่ล่ะ โอ้เป็นเสี้ยนดินจ้ะ เสี้ยนดินเจาะนาง หนอนบ่มีจะเป็นเสี้ยนดิน แล้วก็นั่งหมุนเข้าไปเนาะ วันศุกร์เลย ไม่มีหนอน ดอกกำลังตะมุตะมิแม่จ้ะ แบบมันกำลังสิออกเนาะ So โอเค สกปรกเพราะว่าฝนตกมันจืด ต้องไปเบิ่งดูๆมันจ้ะมันขึ้นเร็วอยู่ ดอกกำลังสิ ตะเมาะตะเมะตะมุตะมิ ว่าในเสียนดินกัดนี่ไงก็สิเอาออกหลายอยู่ นี่จ้ะ เสียนดินเจาะแต่ว่าไม่มีหนอนนะคะ ไม่มีหนอนเลยนะคะ งาม อันนี้ขี้ดิน เป็นขี้ตมเลย แต่ก็ว่ามีหนอนคือกัน นี่แม่สิไปรับมีดก่อนจ้ะมื้อนี้มื้ออื่นสิไปไหม มื้ออื่นวันหยุดจ้ะมื้ออื่นวันเสาร์ เดี๋ยวสิไปรับมีดให้มันคมๆ ได้อยู่บ่มีหนอนค่ะ บ่มีหนอนจักดอกเลยจ้ะมันเย็น So โอเคจ้ะเนี่ย ผลงานของมื้อนี้จ้ะวันที่ วันที่สี่ ตุลาคมเนาะจ้ะเนาะโอเคจ้าสวัสดีจ้า